สวัสดีนะคะทุกคนอยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 19 กรกฎานะคะ เป็นวันเกิดของคุณผู้ชายค่ะ วันนี้ตอนเช้าเราก็ได้รับ อาหารเช้าส่ง ตรงมาจากลูกสาวนะคะ คือเขาสั่งออนไลน์มาให้นะคะ สั่งร้านมาให้แล้วก็มาส่งห้อยไว้ ที่ตู้ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็ตอนเย็นตกลงกันตอนแรกว่าจะไป ทานข้าวข้างนอกค่ะ แต่ก็ไม่ได้ไปค่ะ เขาขี้เกียจนะคะ ก็เลยต้องสั่งอะไรธรรมดามาทานที่บ้านค่ะ ไม่ได้มีพิเศษอะไรเลย เพราะจริงๆเขาไม่ชอบอะไรพิเศษเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าอาหารเช้าที่สั่งมา จะเป็นยังไงนะคะ นี่บรรยากาศตอน4 ทุ่มนะคะทุกคน บรรยากาศตอน4 ทุ่ม อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะพาไปเที่ยว ล่องเรือกันนะคะ ไปค่ะ ไปดูอาหารที่ลูกสาวเขาสั่งมาให้นะคะ วันพิเศษของคุณพ่อเขาค่ะ คือวันเกิดนะคะ ของขวัญชิ้นแรกที่ได้มาวันนี้นะคะ ของขวัญวันเกิดคุณสานะคะ ก็จะเป็นอาหารเช้าค่ะ ก็จะมาส่งจากลูกสาวนะคะ ก็จะมาส่งที่ เมบอกนะคะ ก็มาดูสิคะว่าอะไร เขาจะมาส่งที่ตู้ ไปรษณีย์นะคะ ดูสิว่ามีอะไร แต่เราเปิดดูแล้วค่ะ เป็นอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้า มีอะไรมั่ง อันนี้น่าจะเป็นซอสอะไรสักอย่างนะคะ นี่ก็เป็นขนมปังกรอบ จากญี่ปุ่น <laughs> อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นเค้กคล้ายๆเค้กกล้วยหอมประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นอะไร เป็นอาหารเช้า แล้วก็เป็นชีส เป็นชีส แล้วก็เป็น หมู เป็นอาหารเช้านะคะ แล้วก็มาดูซิกล่องนี้มีอะไร กล่องนี้อะไร อ๋อ กล่องนี้ก็เป็น เดี๋ยวนะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นขนมปังนะคะ ขนมปัง เป็นขนมปังเป็นอาหารเช้าค่ะ แล้วก็ตบท้ายด้วยเป็นช็อกโกแลตนะคะ เป็นช็อกโกแลต น่าอร่อยค่ะ จากลูกสาวนะคะสำหรับวันเกิดปีนี้นะคะ สิ่งแรก ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปรับเลยนะคะ ที่เมย์บอกค่ะ
ก่อน เดินทางก็ไปดูอุบัติเหตุเตือนใจกันสักหน่อยหวย มีเหตุการณ์ตี 3ที่ผ่านมา รถเสียหลัก พุ่งเข้าไปในบ้านประชาชนในซอยลงไม้เจนันที่คลองมะเดื่อกระทุ่มแบนนะ นี่
Okay, you
คุณผู้ชมดูภาพนี่เป็นกล้อง หน้ารถคันที่เกิดเหตุนี่
can start.
แหละ
We can eat now?
Or yes, you can do.
เข้าไปอย่างนี้นะครับ
<laughs> Yes, you can. <laughs>
รถยนต์
วันนี้เราก็สั่งพิซซ่านะคะวันเกิดคุณสาก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะ เพราะเราจะมีโปรแกรมไปเที่ยววันอาทิตย์อยู่นะคะ วันอาทิตย์ก็ไปล่องเรือนะคะ วันนี้ก็วันเกิดก็มีแค่นี้ค่ะทุกคน วันนี้เราจะกินกับซูลู น้ำส้ม ของที่นี่อร่อยดีนะคะ กับพิซซ่าถาดใหญ่ๆนะคะ ถาดใหญ่มากเลยดู ดูนิ้วสิคะ ถาดใหญ่ๆ โอเคค่ะมาทานกันค่ะ มาทานกันค่ะทุกคน Happy Birthday นะคะสำหรับวันเกิด <laughs> สำหรับวันเกิดคุณสานะคะ พิซซ่าถาดนี้ก็จะเป็นพิซซ่าเนื้อนะคะ เนื้อ ดูสิคะ เนื้ออร่อยนะคะ เนื้อนี่อร่อย ละลายในปาก เป็นยังไงบ้างคะ เรียบง่ายใช่ไหมคะ เรียบง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับวันเกิด <laughs> โอเคนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย